อืม อืม กลิ่นเบอร์รี่ชัดมากค่ะ นี่นะคะ น่ากินมาก อร่อยมากค่ะ
แคททำอะไรอยู่มาถ่าย YouTube ได้แล้ว
อ้าว ตอนนี้ว่ากำลังซึมซับกับธรรมชาติอยู่ ก็ดูสิ น้ำตกก็สวย แถมยังมีบ่อปลาอีก เอาละค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Catch Up with Cat นะคะ จะบอกเลยว่าที่ที่ Cat อยู่นะคะ เป็นคาเฟ่ลับที่เพิ่งเปิด แล้วขอบอกว่าบรรยากาศดีมาก ดูได้จากด้านหลังแคทนะคะ มีทั้งน้ำตก แล้วก็ตรงนี้ก็คือมีบ่อปลาคาร์ฟด้วย นี่ คาเฟ่ที่เราอยู่นะคะ ชื่อว่า Little Wood Cafe ตรงพระรามเก้าเพิ่งเปิดได้ไม่นานเองนะคะ คือถ้าเกิดว่าจบคลิปนี้แล้วอ่ะ อยากให้ทุกคนพุ่งตัวมาเลย เพราะว่าบรรยากาศดีมากจริง เรามาเริ่มจากเมนูเครื่องดื่มก่อนนะคะ อันนี้เป็น berry tea นี่นะคะ ก็จะมีสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่อยู่ด้านบนด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาคนกันดีกว่า อืม อืม กลิ่นเบอร์รี่ชัดมากค่ะ อร่อย มีความเปรี้ยวๆหวานๆ แต่ว่าค่อนไปทางเปรี้ยว อร่อย มันมีความหอมของตัวเบอร์รี่ทั้งหลายแหล่ที่ที่ที่ใส่เข้ามานะคะ โดยเฉพาะสตรอเบอรี่ อืม สีก็สวยมากเลยนะคะ คุณผู้ชมไม่ไม่มั่นใจว่าคุณผู้ชมจะเห็นหรือเปล่า แต่ว่า ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสีแดงๆนะคะ ตรงประมาณนี้ อ่า ใครที่มาร้านนี้นะคะ ก็คือแนะนำให้สั่งตัวนี้ แล้วช่วงนี้ก็คืออากาศร้อนมากนะคะ คือมันมีเครื่องดื่ม ก็คือมีเครื่องดื่มตัวอื่นด้วย แต่ว่าแคทแนะนำเป็นตัวนี้เพราะว่าแคทว่ามีความแปลกอะเป็น berry tea อะ เออ แล้วมันหอมหวานอมเปรี้ยวอร่อย แล้วก็ช่วยทำให้เราช่วยกินแล้วแบบชื่นใจอะ หายร้อนเลยเนาะ เมนูถัดมานะคะ ก็คือเป็นซีซ่าสลัดนะคะ นี่ เห็นไหมให้ชีสมาแบบเยอะอะ นี่นะคะ แล้วก็มีขนมปังครัวทอง อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก อืม ขนมปังก็กรอบมากเลยค่ะ ผักสด ชีสดี น้ำสลัดก็อร่อยมากค่ะ คือตรงนี้นะคะ ก็จะไม่เห็นน้ำสลัดนะคะ แต่ว่าขอบอกไว้เลยว่าน้ำสลัดราดมาแบบจุกๆอยู่นะคะ แนะนำว่าให้กินผักชีสแล้วก็ขนมปังในคำเดียว มันจะฟินนะคะ นี่นะคะ อร่อยมากค่ะ ชีสคือดีมาก ผักสด เมนูถัดมานะคะ เป็น summer roll นี่นะคะ แล้วจะมีผักหลากหลายอยู่ข้างใน แล้วก็ห่อด้วยแป้งยวนข้างนอกนี้ ขออนุญาตทานอย่างนี้นะคะ พอดีเมื่อกี้พยายามตัดแล้ว แต่ว่าผักมันกรอบเกินไปตัดไม่ได้นะคะ Summer roll ก็คืออร่อยนะคะ ผัก อันนี้คือแคทสั่งมาก็คือจะเป็นเหมือนเป็นผักล้วนเลยนะคะ ใครที่ชอบทานผักอยู่แล้วก็จะชอบเมนูนี้นะคะ แต่ใครที่ไม่ไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะไม่ไม่ได้ถูกใจมากนะคะ แต่เมนูนี้นะคะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ตัวมายองเนสมาให้ด้วยนะคะ
นี่นะคะ มากิน summer roll กันค่ะ น้ำจิ้มยั่วยั่วจ้า
รสชาติเป็นไงคะ
อร่อยมากค่ะ น้ำจิ้มอร่อยมากเลยค่ะ ผักกรอบมากเลยค่ะ ผักเยอะกรอบ แจ่วชอบนะคะ ชอบแบบนี้มาก
เมนูสุดท้ายของหมวดอาหารนะคะ คืออืมเป็นเน่ครีมซอส แต่ทุกคนดูนะคะ มัน อันนี้น่าจะเป็นสูตรของทางร้าน มันมีอะไรที่พิเศษมากค่ะ ดู เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นตัวเนี่ยค่ะ สีเขียวๆกับแดงๆไหมคะ ซึ่งปกติร้านอื่นเนี่ยแคทจะไม่ค่อยเห็นนะ ปกติก็คือจะมาแค่ครีมกับตัวเปนเน่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน อืม อืม เมื่อกี้ที่แคททานนะคะ ก็จะมีความเผ็ดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวครีมเองก็น่าจะเป็นสูตรของทางร้าน เพราะว่ามันมันเป็นกลิ่นความเป็นเอกลักษณ์อะค่ะ มันไม่ มันไม่ใช่ว่าไปร้านไหนแล้วเจออะ คืออร่อยมาก นี่คือ อืม ดูดิ อืม อร่อย ตอนนี้เราก็คือทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่เคาน์เตอร์เพื่อที่จะไปสั่งขนมหวานกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาของหวานแล้วนะคะ ซึ่งเราสั่งมาสามอย่าง อ่ะเมนูแรกคือ Lemon Crumble Cheesecake น่ากินมาก
หน้าตาสะสวย
นี่ อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อย กินแล้วสดชื่น เลมอนนะคะ มีความหวานอมเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็ นี่นะคะ ดูชีสเค้กนี่ นี่เป็นชีสเค้กนะ แล้วก็มี มีเป็นคุกกี้ด้านล่างค่ะ เป็น crumble อืม อร่อยมาก คุกกี้ก็คือดีมาก ชีสคือดีมาก เลมอนก็คือดี สาม สามอย่างเนี้ยคือดีมาก summer แบบนี้นะคะ ได้มาทานตัวเลมอนชีสเค้กแบบนี้คือสุดยอดแล้วค่ะ คือฟินค่ะ เพราะมันช่วยเพิ่ม energy ให้เราได้อย่างดีเลย เมนูที่สองคือช็อกโกแลตเค้ก ข้างบนนี้ก็เป็น คิทแคท แล้วก็เป็นช็อกโกแลตขูดนะคะ นี่ช็อกโกแลตเล็กๆเต็มไปหมดเลย น่ากินมาก อันนี้เป็นช็อกโกแลตผสมนมนะคะที่ โอ้ อืม อร่อยมากทุกคน ไม่ขมเลย เป็นนมนมเลยนะคะ หอมช็อกโกแลต ชิมครีมกันนะคะ นี่เป็นครีมช็อกโกแลต อืม มันคือช็อกโกแลตที่ใช้ของดีด้วยค่ะทุกคน ใครที่ชอบทานช็อกโกแลตนะคะ เมนูนี้คือฟินมากค่ะ เมนูสุดท้ายนะคะ ก็คือ Strawberry Double Cheesecake นะคะ ดูดิ ชีส อันนี้เป็นเหมือนครีมเนี่ยค่ะ ครีมชีสชัดเจนมาก แล้วก็มีสาม layer นี่นะคะ เป็น crumble ชีส สตรอเบอรี่สองชั้นเลย แล้วก็มีกิมมิคก็คือตรงนี้นะคะ ทานกันเลยนะคะอืม หอมสตรอเบอรี่มาก แล้วก็ที่ชอบคือครีมชีส อร่อยมากค่ะ โดยรวมนะคะ อันนี้ถือว่าอร่อยมากนะคะ เพราะตัวสตรอเบอรี่มีความหวานบวกอมเปรี้ยว ยิ่งมี crumble ข้างบนนะ ยิ่งอร่อยเลย แล้วก็มีชีสตรงนี้ด้วย โอ้โห ถ้ากินทุก layer เข้าด้วยกันนะคะ โอ้โห ฟินค่ะบอกเลย แล้วก็เดี๋ยวมาเรากินอันนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นตัว อืม เป็น white chocolate อร่อยมาก สำหรับของหวานนะคะ ที่ต้องสั่งเลยก็คือ lemon cheesecake crumble แล้วก็ strawberry double cheesecake นะคะ ขอบอกเลยว่าอร่อยมาก ต้องสั่งนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Little Wood Cafe นะคะ อยู่ตรงพระรามเก้า สิบห้าทับหนึ่งนะคะ คือตรง คือพอเข้าซอยมาแล้วก็คือตรงมานิดเดียวเองอยู่ทางขวามือนะคะ แล้วจะสังเกตเลยตรงก่อนที่จะถึงซอย สิบห้าทับหนึ่ง ก็จะมีเป็นศูนย์ Honda อยู่นะคะ หาไม่ยากเลยนะคะ เข้ามาก็ไม่ลึกด้วย บรรยากาศดีมาก แล้วก็เป็นร้านลับๆด้วยนะคะ เออ แต่ว่าคือแนะนำให้มาช่วงสัก สามสี่ โมง ถ้ากำลังดีเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานั่งข้างนอกก็จะร้อนนะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ แนะนำให้โทรมาก่อนว่าร้านเต็มไหม เพราะว่าเท่าที่รู้มาเนี่ย เจ้าของร้านบอกว่าค่อนข้างที่จะเต็มนะคะ คน คนเยอะอยู่ ถ้ามาวันธรรมดาจันทร์ถึงวันพฤหัสก็มาได้ตลอดเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้แคทก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็มาดูกันว่าคลิปหน้าแคทจะพาไปไหนนะคะ บ๊ายบายค่ะ